ไพ่ยมทูต บทที่ห้าสิบสี่ความรักที่อำมหิต คนที่ร่างผายผอมจนเหลือแต่โครงกระดูกผมยาวยุ่งสยายแทบไม่มีปัญญาดูออกเป็นบุรุษหรือสตรีถูกโซ่เหล็กโตมานิ้วหัวมือลอยผ่านกระดูกไหล่ทั้งสองข้าง ล่ามติดกับผนังศิลาแต่เสปักไม่เห็นเท้าของนางเนื่องเพราะเท้าเน่าหายไปแล้ว ที่เห็นตอนนี้เป็นกระดูกสองท่อนเท่านั้นนับว่าน่าสะพรึงกลัวถึงขีดสุดจริงๆแต่เสปักสิวกายด้วยความหนาวในปลายครั้งครานึกไม่ถึงในโลกจะมีคนอำมหิตปานนี้ทรมานคนด้วยทันอันชั่วร้ายถึงปานนี้ ตาที่ลงไปในเบ้าของฝ่ายตรงข้ามมีประกายเยียบดุจคมอาวุธจับตามองแต้เสปักผ่านแค่นเสียง ทารก ตานกกระมังแต่เสปักสะดุ้งรู้ตัวจากความตื่นตระหนกรีบกล่าวขึ้น ท่านไฉนเป็น ไฉนถูกคนใช้ทันอำมหิตชั่วร้ายป่านนี้ ใช่แล้ว ท่านคิดจะทราบ ใช่แล้ว ท่านยอมอยู่เป็นเพื่อนเราในที่นี้สักเดือนหนึ่ง หนึ่งเดือน ใช่แล้วสามสิบวันด้วยสาเหตุใด เราอาจบางทีมีเรื่องจะบอกท่านมากมายพร้อมกันนั้นเราจะถ่ายทอดหลักวิชาฝีมือที่ฝึกปรือมาในช่วงชีวิตแก่ท่านด้วยยินดีหรือไม่ นี่ย่อมเป็นเรื่องที่แต่เสปักแตกตื่นยินดีแต่ทว่าการเวลาหนึ่งเดือนออกจะยาวนานเกินไป หนึ่งเดือนเรื่องราวในวงพวกเลงจะเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงปานใด แต่เสปักคิดถึงตอนนี้จึงกล่าว เวลาหนึ่งเดือนออกจะยาว เยี่ยงนี้เถิดท่านอยู่ฝึกวิชาที่เราถ่ายทอดให้ขอเพียงท่านฝึกสำเร็จพร้อมจะออกจากที่นี้ได้ทุกเวลา ท่านว่าประเสริฐหรือไม่ แต่เสปักพงวิสะรับ เรื่องนี้ย่อมได้แน่นอน ตนอาจบางทีฝึกฝีมือฝ่ายตรงข้ามสำเร็จภายในสี่ห้าวันก็ไม่แน่นักดังนั้นพงวิสะแล้วถามไป ท่านไฉนจะถ่ายทอดวิชาบูให้ข้าพเจ้า เราต้องการให้ท่านไปล้างแค้นแทนเรา ท่านเชื่อว่าข้าพเจ้าล้างแค้นแทนท่านได้ เฮ้อเราเป็นคนที่ใกล้จะตายแล้วเชื่อหรือไม่ต่างไม่เป็นปัญหา หยุดฝืนหัวเราะเบาแล้วกล่าวต่อ เราเชื่อถือทุกผู้คนรวมทั้งผู้ทำร้ายเรา แล้วสาเหตุใดท่านรับปากล้างแค้นแทนเราขอเพียงท่านมีเหตุผลมาดว่าท่านไม่ถ่ายทอดวิชาบูให้ข้าพเจ้าก็ต้องหาทางล้างแค้นแทนท่าน เยี่ยงนั้นประเสริฐ เราบอกนิทานของเรา เรามีนามลู่ห่วงห่วง ก่อนจะเล่าตำนานเรื่องนี้จะต้องย้อนไปเท้าความเมื่อสามสิบปีก่อนตอนนั้นเรา มีวัยเพียงสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นช่วงเวลาล่าเริงที่สุดของดนีเยาว์วัย เราไร้เดียงสาบริสุทธิ์และมีความกระหายในรักเช่นเดียวกับดนีทั่วๆไป ในความรู้สึกนึกคิดของเราเป็นไปด้วยความฝันสวยงามบรรเจิดเราก็หายความรัก แต่ทว่าชีวิตของเรากลับจมอยู่ในปักทุกข์เพราะความรัก เราถึงตอนนี้แต่แต่ปักเหดวงตานางมีหยดน้ำตาซึมออกมาสองสายใบหน้าที่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกกระตุกอยู่เบา อดีตเสียแทงจิตใจนางให้เจ็บช้ำและบันดาลให้นางรันทดแต่แต่ปากกล่าวด้วยความหม่นหมอง ภายหลังเล่า ตอนนั้นเรา มีวัยเพียงสิบเจ็ดปีเราไม่ทราบความอัปรักษ์ของมนุษย์ต่อมนุษย์ที่อยู่ในห้วงสมองของเรามีแต่ด้านความสวยงามเท่านั้นเราเพ้อฝันเกินไปและก็วาดวิมานสูงส่งเกินไป เรามีซือเฮียอยู่ผู้หนึ่งนามเตียไต้กึ่งตอนนั้นมันก็มีวัยเพียงยี่สิบปี มันรักเรารักเราจะลึกซึ้งงมงายแต่เราจะคงรักษาความสัมพันธ์ที่คล้ายใกล้ชิดคล้ายห่างเหินกับมันอยู่เสมอมาเราไม่ทราบเรารักมันหรือไม่อาจบางทีตอนนั้นเรามีวัยเยาว์เกินไป แยกแยะไม่ออกว่าความรักแท้เป็นเช่นไร ปีนั้นเราพบกับบุรุษที่เราหลงรักจนคุ้มคลั่ง เรายังจำวันนั้นได้ ยอดฝีมือบุริมสิบคนร่วมกันไปที่สำนักกิมซีมึง ขณะทำลายขบวนการอันน่าสะพรึงกลัวนั้นย่อยยับ พอดีมีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งแต่แต่ปากร้องโพ่งสุดเสียง ท่านคือโกเนียที่ช่วยยอดมือทั้งสิบท่านนั้น ใช่ท่านก็ทราบเรื่องนี้ใช่แล้วข้าพเจ้าได้ยินผู้โสท่านหนึ่งกล่าวขวัญถึง ยามเมื่อยอดมือสิบท่านไปแล้ว เราถึงกับรักมันจนไม่อาจตัดใจฆ่ามันและมันใช้ได้คารมที่ก่อกิ้งคมคายหลอกลวงจนได้ตัวเราไปแล้ว จึงใช้ฝีมืออำมหิตสามานป่านี้มาทุ่มเทใส่เรา กับเราเรื่องนี้อาจบางทีเป็นกรรมตามสนอง เนื่องเพราะเรามีรักปกเทียนล่างแล้ว เราก็ใช้ความอำมหิตไปดมใส่ซือเฮียของเราเราเคยชี้ปลายจมูกมันประนาม เตี้ยใต้กึ่งท่านไม่คู่ควรมารักเราและไม่คู่ควรได้ความรักของเรา เรามองมันสะบัดหน้าไปด้วยความขุ่นแค้นตอนนั้นเราไม่ทราบความรักแท้มีคุณค่าสูงส่งน่าถนอมเพียงใด ยามเมื่อเราถูกคนที่เรารักหลอกลวงร่างกายเชยชมจนสาแก่ใจแล้ว เราจึงได้ทราบที่เราทุ่มเทออกไปเป็นคุณค่าสูงส่งเหลือประมาณ บกเทียนลั่งกักขังเราอยู่ในที่นี้ มิเพียงทะลวงกระดูกไหล่เราล่ามไว้กับผนัง ให้เรามิอาจดิ้นรนเคลื่อนไหวเท่านั้น สองเท้าของเรายังฝังตะปูอาบยาพิษไว้ข้างละตัวหากไม่ใช่เรามีพลังฝีมือเลอเลิศน่ากลัวต้องตายไปตั้งแต่เมื่อสามสิบปีก่อนนั้นแล้วแต่เสปักฟังจนตาเบิ่งโพงตัวสะริกขบเกี้ยวเขียวฟันกล่าว มีเรื่องเช่นนี้จริงๆหรือเรายังจะหลอกลวงท่านได้ ผู้โสข้าพเจ้าจะต้องจับมันผู้นั้นขยี้ให้แดกเละเป็นผุยผงล้างแค้นแทนท่านลู่หวงหวงยิ้มด้วยความตื้นตันพางกล่าว เราขอบใจท่าน หากไม่ใช่หลังจากมัน ใช้ตะปูอาบยาพิษปากอยู่เท้าเราทั้งสองแล้วยอมรับปากการขอร้องเราเรื่องหนึ่งบูริมทั้งแผ่นดินน่ากลัวต้องเนืองนองด้วยโลหิตเสียนานแล้ว ตอนนั้นเมื่อมันกระทำเราจนสาแก่ใจมันบอกกับเราก่อนเราจะตายจะยอมรับปากการขอร้องของเราเรื่องหนึ่งและก็สาบานกระทำตามคำขอร้องเราโดยไม่บิดผิว เราถามย้ำหลายครามันยังคงรับปากหนักแน่นเราจึงขอให้มันทำความเคารพคำมั่นสัญญาก่อนเราตายจากไปมันไม่อาจปรากฏตัวสู่บูริมและไม่อาจฆ่าคนด้วย มันตอนนั้นลังเลด้วยความลำบากใหญ่เราจึงเย้ยหยันมัน ในเมื่อรับปากในตอนแรกแล้วฉะไหนตอนหลังเกิดอ้ำอึ้งที่สุดมันจำต้องรับปากเราแต่แต่ปักฟังถึงตอนนี้พันนึกได้กองเง็กเพียเคยบอกกับตนที่เจ้าสำนักกิมสีมึงมิออกสู่บูริมเนื่องเพราะถูกสตรีนางหนึ่งบังคับไว้ นึกไม่ถึงมนุษย์ที่ทำร้ายลู่ห่วงห่วงก็คือปกเทียนล่างปัจจุบันเป็นเจ้าสำนักกิมสีเหมิง แต่เสปักในยามไม่ตั้งใจถึงกับประพบสตรีที่ทั้งน่าเวทนาทั้งอาภัพนี้ได้ นับเป็นเรื่องที่อำมหิตโหดเหี้ยมจนผู้คนไม่อาจคาดคำนวณถึงจริงๆ หากปกเทียนล่างไม่ยอมรับปากการขอร้องของสตรีนางนี้วงนักเลงใหญ่ไม่ต้องล่มสลายไปเสียเนิ่นนานแล้ว แต่เสปากขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าว ปกเทียนล่าง ออกจะอำมหิตเกินไป ใช่มันอำมหิตเกินไป มันช่วงชิงทุกสรรพสิ่งของเรากักขังเราในที่นี้ผ่านกาลเวลามากว่าสิบกว่าปีมีสตรีที่ถูกทำลายโฉมนางหนึ่งบุกรุกเข้ามาในค่ายกลสยบวิญญาณ เราให้ยาแก่นางและให้นางไปหาทีไงอิ่วสิงแต่ทว่านางถึงกับไปแล้วไม่กลับแต่แต่ปากร้องโพ่งขึ้นผู้โสนั่นเป็นการเข้าใจผิด เข้าใจผิดเยี่ยงไร สตรีนางนั้นเป็นมารดาข้าพเจ้าว่าอะไรนางเป็นมารดาท่าน เสียงของนางครานี้สั่นสะท้านด้วยความพุ่งพล่าน แต่เสปักรับคำ ใช่นางเป็นมารดาข้าพเจ้า และนางก็เป็นสตรีที่อาภัพยิ่งกับเรื่องที่ท่านวานจบจนบัดนี้นางยังไม่ได้ดื่มแต่ทว่าแต่เสปักต้องหยุดกลางคันด้วยความรันทดลู่หวงหวงจึงถาม แต่ทว่ากระไร นางตอนนั้นวิกลจริตไป วิกลจริตเพราะสาเหตุใด แต่เสปักจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งมวลชาติกำเนิดของตนบิดาถูกฆ่าและเหตุการณ์ต่อมาในสิบแปดปีแก่นางโดยละเอียดลู่หูห่วงฟังจบความแล้วจึงถาม บิดาท่านถูกคนในสำนักกิมซีมึงทำร้ายตายไป ใช่แล้วตอนนี้มารดาท่านอยู่ที่ใด ไปหาทีไงอิวสิงที่เชี่ยงกี่เต้าแต่ทว่าทีไงอิวสิงกับหวยเนียจื้อ พากันไปประลองฝีมือแล้วหายสาบสูญไปเวลาถึงสามสิบปีเศษ ฟังว่าตู้หวงจือหวงกับไปต่างไปไปพบที่ซ่อนสังขารของทั้งสองท่าน จึงได้เหลือที่ตีหวยไปทั้งสี่ใบแก่แผ่นดินลู่หวงร้องอ้อแล้วกล่าวเช่นนี้เป็นว่าเราไม่อาจตำหนิมารดาท่านได้ขอให้ผู้อาวุโสโปรดอย่าได้ตำหนิ เราไม่ตำหนินางดอก ผู้อาวุโสข้าพเจ้าใคร่เรียนถามท่านสักเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใด ท่านทราบสำนักใหญ่ของกิมซีเมืองอยู่ที่ใด ย่อมทราบอย่าเมื่อท่านไปจากที่นี้เราจะบอกแก่ท่านเอง พลังฝีมือของปกเทียนล่างเปรียบกับท่านได้หรือไม่ คำนวณตามเมื่อการกระโน้น มันจะได้กว่าเราเล็กน้อยแต่บัดนี้ผ่านการข้ามเข่งฝึกปือมาสามสิบปีการล้นหน้าในพลังฝีมือของมันก็เป็นที่คาดคำนวณได้ หากข้าพเจ้าฝึกพลังฝีมือของท่านสำเร็จไปประมือต่อสู้กับมันผลแพ้ชนะจะเป็นเช่นไร ท่านอาจไม่ใช่คู่มือของมันแต่ทว่าจะรับมือมันสักห้าสิบกระบวนท่าย่อมไม่เป็นปัญหาใดๆแต่เสปักกืนน้ำลายอึกใหญ่นึกไม่ถึงพลังฝีมือของปกเทียนล่างจะสูงส่งจนน่าสะพรึงกลัวปานนี้คุณคิดแล้วถาม หากระดับฝีมือของข้าพเจ้าในตอนนี้ รับมันไม่ถึงสามกระบวนท่าแต่เสปักสิวกายแล้วลองโพ่งไป รับไม่ถึงสามกระบวนท่า ใช่ อย่างนั้นคิดจะฆ่ามัน ใหญ่มิใช่ลำบากจนยากเข็น ใช่แล้วแต่หากท่านได้หลักวิชาฝีมือที่ทีไงอิวสิงฝึกปือมาชั่วชีวิตคิดจะล้างแค้นแทนเราต้องไม่เป็นปัญหาเด็ดขาด อย่างนั้นข้าพเจ้าสาบานจะต้องหามาให้จงได้ เยี่ยงนี้ประเสริฐวาจาลู่หงห่วงไม่ทันจบคำพันไปเสียงฝีเท้าแว่วมาแล้วเสียงแหบห้าวของคนผู้หนึ่งตวาด ข้าวมาแล้วรับไว้แต่สปากมองตามต้นเสียงไม่เห็นมีเงาร่างผู้ใดทั้งสิ้นแต่เห็นที่ผนังมีโพรงเล็กปรากฏขึ้นโพรงนี้อยู่ทางซ้ายมือของลู่หวงห่วงข้าวสองชามและกับสองจานถูกส่งเข้ามาตามโพรงเล็กนั้นลู่หวงห่วงรับแล้วกล่าวขอบคุณไปแต่เสปักได้ยินเสียงฝีเท้าไกลออกไปจึงได้ถาม พวกมันส่งอาหารแก่ท่านทุกวัน ใช่และก็มาเพื่อดูว่าเราตายแล้วหรือไม่แต่เสปักจึงเข้าใจความในคุ้นคิดในใจ ที่แท้เป็นเช่นนี้หากลู่หงหวงไม่ส่งเสียงพวกมันก็จะแน่แก่ใจว่านางตายแล้ว บกเถนล่างเจ้าสำนักกิมสีมึงก็เสนอตัวออกวางอำนาจในแผ่นดินได้ แต่เสปักคุ้นคิดแล้วกล่าวอย่างนั้นพวกมันจะใส่ยาพิษในอาหารได้หรือไม่ ไม่ดอกมันตกลงกับเราแล้วต้องไม่ใส่ยาพิษมาทำลายชีวิตเราแน่นอน อย่างนั้นผู้โสรับประทานอาหารเถิด เราแบ่งคนละครึ่งเป็นไรแต่เสปักก็หิวโหยไม่น้อยจริงๆจึงแบ่งอาหารของลู่หงหวงมาครึ่งหนึ่งโดยไม่เกรงใจ สำหรับทั้งสองคนอาหารมื้อนี้ทั้งอบอุ่นทั้งอร่อยอร่อยอย่างบอกไม่ถูกหลังอาหารลู่หงหวงกล่าวขึ้น บัดนี้เราถ่ายทอดหลักวิชาฝีมือที่เราฝึกปือได้ในชีวิตแก่ท่าน วิชาฝีมือของเราได้จากไทฮือเซี่ยงหยินผู้วิเศษว่างเปล่าฉายาของลงจีน ที่เยี่ยมสุดมีเพลงฝ่ามือซิ่งห่วงเจี้ย หัดเทพพายุเลอเลิศในแผ่นดินบัดนี้ท่านฝึกซิ่งห่วงเจี้ยของเราเถิด ดังนั้นเองแต่ไซปักจึงได้อยู่ร่วมกับสตรีที่ทั้งอาภัพทั้งหน้าเวทนา และนางก็ได้ถ่ายทอดสุดยอดวิชาที่ฝึกได้มาช่วยชีวิตแก่แต้ไซปักจนหมดสิ้น ซิ่งห่วงเจี้ยของนางเลอเลิศพิสดารสุดจะเปรียบประมาณพลิกแพงแปรเปลี่ยนไม่อาจยังคำนวณเพียงกระบวนท่าซุกหงซิ่งเหลงเทพมังกรทะยานเมฆ ก็เสียเวลาแต้ไซปักถึงสามวันเต็มๆจึงพอฝืนใจฝึกได้คร่าวๆวันเวลาผ่านไปรวดเร็วดังสายน้ำ ภายในสถานที่ทั้งเล่นลับทั้งน่าสะพรึงกลัวนี้แต่ละวันแต้ไซปักคำเข่งฝึกเปอฝีมือจมอยู่แต่ในกระบวนท่าที่พิสดารปาฏิหาริย์จนลืมวันเวลาที่ผ่านอย่างรวดเร็ววันนี้ลู่หงหวงกล่าวขึ้น แต้ไซปักพลังฝีมือของเราที่ยอดเยี่ยมอาทิซิ่งห่วงเจียกับท่าเท้าซิ่งเฮอโปหวบ เท้าเทพปาฏิหาริย์ ท่านต่างฝึกสำเร็จแล้วที่ท่านยังบกพร่องอยู่ในตอนนี้คือกำลังภายในเท่านั้นหยุดเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวต่อไป เราเป็นคนที่อยู่ต่อไปก็ไร้ความหมายและไม่มีปัญญาจะอยู่ต่อไปอีกด้วย เราจึงทุ่มเทกำลังภายในทั้งมวลของเราแก่ท่านเลย